คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอต แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเพื่อรับทัศนะนะครับ ตอนนี้นะครับทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ครับและก่อนไปวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ครับก็มาสรุปผลคู่ วี ไอ พี เมื่อวานนะครับ ซึ่งผมก็ให้ทัศนะนี้ไว้ในกลุ่มนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ ให้ก่อนบอลเตะแน่นอนนะครับ ครับสำหรับคู่ วี ไอ พี ผมนะครับ ก็ปรากฏว่ายิง สอง ประตูในครึ่งเวลาแรกตามราคาเลยนะครับ ยิง อ่า ลูกแรกนาทีที่ สิบเอ็ด และยิงลูกที่ สอง นาทีที่ ยี่สิบ นะครับ ใครกดราคาหนึ่งลูกก็ถือว่ารับทรัพย์ทำกำไรกันไปนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกผู้ติดตามนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์มาเลยครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มบอลนะครับที่รวมตัวกันคัดนะครับเพื่อให้สมาชิกบวกนะครับ ครับก็มาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลจูบิเลลีกเบลเยียมนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่ระหว่างเมเชเลนพบกับอันเดอร์เลช ครับมาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะครับ เมเชเลน ห้า นัดหลังสุดเลยนะครับ เมเชเลน ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอศูนย์แล้วก็แพ้ไป สาม นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการกระชับมิตร แข่งไปเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือน เอส วี เวเฮน เวสต์บาเดนนะครับ น่าจะเป็นทีมจากเยอรมันนะครับ ดูตามชื่อ ก็บุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลชห้านัดหลังสุดกันเลยนะครับ อันเดอร์เลชห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับ ชนะไปถึง สี่ เสมอหนึ่งและยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดนะครับ แข่งฟุตบอลรายการเบลเยียมจูบิเลลีกดีหนึ่งนะครับ แข่งเมื่อวันที่ สิบหก เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง อันเดอร์เลชนะครับเล่นในบ้านเปิดบ้านเสมอกับสตองดาริเอสมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เมเชเลน ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนักไปทางแพ้นะครับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันเดอร์เลชทีมเยือนชนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่แพ้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลชนะครับที่ดูดีกว่าใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด เมเชเลน ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบ ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดศูนย์ ประตูต่อเกมนะครับ ส่วนเสียนะครับเสียไป สิบสาม ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูต่อเกม ส่วนอันเดอร์เลชห้า นัดหลังสุดยิงได้ถึง สิบหก ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสอง ประตูต่อเกมนะครับ เกมรับเสียค่อนข้างน้อยนะครับ เสียเพียง หนึ่ง ประตูเท่านั้น เสียเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสอง ประตูต่อเกมนะครับ ต้องบอกว่านะครับเมื่อมองจากตรงนี้ ทั้งคู่นั้นเป็นบอลเกมรุกด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เพราะถือว่ายิงได้เฉลี่ยนัดละสองนะครับ โดยเฉพาะอันเดอร์เลชนั้นยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสอง เลยทีเดียว แต่นะครับเมเชเลนนะเกมรับนั้นค่อนข้างรั่วนะครับ เพราะเสียเยอะอยู่นะครับ เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูต่อเกมเลยทีเดียว ต่อไปครับไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เมเชเลนนั้นชนะอันเดอร์เลชไป สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ นัดล่าสุดแข่งรายการฟุตบอลเบลเยียมจูปิแลลีกนะครับ แข่งเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นที่บ้านอันเดอร์เลชนะครับ อันเดอร์เลชเปิดบ้านนะครับ เรียกว่าถล่มมีสกอร์เจ็ดประตูต่อสองเลยทีเดียว ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาเปิดนะครับ เปิดมาให้อันเดอร์เลชนั้นเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ แต่ปัจจุบันครับราคาค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับ อ่า จนนะครับให้อันเดอร์เลชนั้นเป็นต่ออยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับ โดยตอนนี้นะครับจ่ายน้ำให้กับเมเชเลนเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด และจ่ายน้ำให้กับอันเดอร์เลชทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ไหลต่อฝั่งอันเดอร์เลชนะครับในตอนนี้ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูก ต่อไปนะครับไปดูราคาพูในราคาเปิดนะครับเบสสามหกห้าเปิดออกมาบอกว่านะครับถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ อ่า หนึ่งจุดแปดศูนย์ กับ อ่าราคาแฮนดิแคปครึ่งลูกในราคาเปิดต้องบอกว่าเป็นราคา พูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครึ่งลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ส่วนราคาสดในปัจจุบันเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับราคาสดในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นราคาแฮนดิแคปที่ไหลมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกก็ดีนะครับนำมาเปรียบเทียบกับราคาสดของเบสสามหกห้าในปัจจุบันนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ปรับลดลงก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดหกห้า กับราคาแฮนดิแคปครึ่งควบลูกในปัจจุบันนั้นเป็นราคาพูที่ใกล้เคียงนะครับ พูที่จะชนะราคาครึ่งควบลูกได้ก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะตอนนี้เหมือนเจ้านั้นเปิดไหลหนีนะครับเจ้าให้ความสำคัญมาที่อันเดรสอย่างมากเลยนะครับผมก็มองว่า ด้วยฟอร์มนะครับอันเดรสนั้นทำได้ดีกว่าเมเชเดนั้นกองหลังค่อนข้างรั่วนะครับดูแล้วน่าจะโดนอันเดรสนะครับ ราคาพูนะครับ ใกล้เคียงแบบนี้ผมมองว่าอันเดรสน่าจะมีสองประตูมาฝากเป็นอย่างน้อยแต่อาจจะไม่ขาดนะครับผมให้อันเดรสบุกมาชนะตามราคาพูนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับในคู่นี้ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่สามลูกนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่สามลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ปรับลดลงด้วยครับและจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ และสำหรับสกอร์สูงต่ำในครึ่งเวลาแรกนะครับเปิดมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หรือลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และจ่ายน้ำฝั่งต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับก็รอราคาในครึ่งแรกเนี่ยให้ลงมาที่หนึ่งลูกก่อนนะครับน่าจะสักนาทีที่ สิบถึงสิบห้า น่าจะได้กดละนะครับก็รอราคาหนึ่งลูกนะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับสำหรับคู่นี้นะก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ